เสร็จแล้วครับเด็กหญิง สุปาวลีเปลี่ยนสีขาวเชิญค่ะ
คำที่ยินยิ่งน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพร คงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่ วิไล งาม นางฟ้า
คนสุดท้ายแล้วนะลูก ยิ้มแล้วเหงือกแห้งหมดแล้วลูก ชื่ออะไรคะ
เด็กหญิงสุปวีเปลี่ยนสีขาวค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องคุนหมิงค่ะ อยู่โรงเรียนสาธิตพิบูลบำเพ็ญมหาวิทยาลัยบุรพาอยู่ชั้นป .1/1 ค่ะ เลขที่ 29 ค่ะ
โอ้โห ถามคำเดียวนะฮะชื่ออะไรเธอตอบมาแบบเหมือนคอมพิวเตอร์ เหมือนคีย์ปุ๊บข้อมูลขึ้นปรืด สุดยอดครับเด็กกล้าแสดงออกนะเก่งมากลูกนะคะมีความสามารถพิเศษอะไรคะ
รำไทย
รำไทย มีเพลงมาไหมลูก
มีค่ะ
มีคุณแม่ โอเค music โอ้อันนี้ไม่ใช่ไทยครับอันนี้เป็นไทยประยุกต์ครับลูก โอเค ที่ถ้ามีหายหน่อยแจ๋วเลยนะฮะ โอเค เอาครับโอเคลูก อยากจะฝากอะไรกับผู้ชมและก็กรรมการไหมลูก ไม่ฝากเลยเหรอ ไม่ฝากจริงๆนะคะโอเคลูกเชิญค่ะโอเค ครับ